สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม MORMING แน่นอนวันนี้จะพาทุกคนมาลุยโหมดใหม่ล่าสุดทดสอบไร้สิ้นของรางวัลมีอะไรบ้างและความยากของด่านจะโหดขนาดไหนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง N N E X ไปสองล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูกมีเกมให้เลือกมากมายแถมโปรโมชั่นลดราคามีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ควันพันแมนเราก็มีนะนี่ไงโคตรถูกบอกเลยแถมใส่คูปอง MORMING ได้ส่วนลดพิเศษกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ยเข้าไวจัดอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม MORMING นะครับแน่นอนวันนี้เราก็อยู่ช่อง N N E X กับเกม Tokyo Ghoul Awakening เนี่ยครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะวันนี้เราจะพาทุกคนมาลุยโหมดใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งเปิดนะเพิ่งเปิดในวันนี้นะก็คือโหมดทดสอบไลซิ่นนะครับมาดูกันว่าโหมดใหม่ของรางวัลมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ความยากเนี่ยมันจะยากขนาดไหนนะครับแต่ก่อนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง N N E X ของเราไปสองล้าน sub ด้วยนะครับขับประมาณ สามแสนก็จะสองล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกเพียงเดือนยี่สิบบาทสามสิบห้าบาทห้าสิบบาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ Free Fire Roblox One Punch Man และเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์ได้เท่ให้ใช้ส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับสามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง MORMING บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับก่อนอื่นนะครับก็คือตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ของผมเนี่ยครับได้ทำการเปิดโหมดนี้แล้วนะแต่ว่าใครที่ไปเล่นเซิร์ฟใหม่หรือว่าเซิร์ฟหลังๆเนี่ยตอนนี้คิดว่าน่าจะยังไม่เปิดนะแต่ว่าถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับคุณจะได้รับความรู้ก่อนที่จะไปลุยจริงนะครับนี่ก็คือโหมดทดสอบไลซิ่นเนี่ยทดสอบไลซิ่นเนี่ยคือจะเป็นทีมหลักกับทีมรองนะครับแล้วก็จะมีทดสอบสายพลังทดสอบสาย skill แล้วก็ทดสอบสาย speed นะแต่ว่ายังไม่เปิดเนี่ยโอเคมาอันนี้คือทดสอบเนี่ยทดสอบไลซิ่นแบบทั่วไปผมคิดว่าน่าจะไม่มีสิ้นสุดนะเพราะว่าด่านมันน่าจะเยอะนะมันคือมันไร้สิ้นนะเออคิดว่าน่าจะไร้สิ้นสมชื่อนะตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านยี่สิบเก้านะครับแต่ก่อนที่จะมาด่านที่ยี่สิบเก้าเนี่ยมันจะมีด่านระหว่างทางด้วยนะมันจะเป็นด่านทดสอบนะ สิบ อี เอ็กซ์ นะคือมันจะได้เพชร หนึ่งพัน ไว้ด่านเนี่ยเออถ้าผมจำไม่ผิดนะได้เพชร หนึ่งพัน นะคือเราถึงด่านสิบปุ๊บเราก็มาทดสอบอันนี้ได้นะแต่ด่านยี่สิบผมไม่เห็นนะมันไม่มีนะด่านยี่สิบเนี่ยอะ ตอนนี้ผมก็อยู่ด่านที่ยี่สิบเก้านะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาลุยนะมันจะมีรอบที่หนึ่งกับรอบที่สองเห็นไหมมันจะมีแต่ละรอบนะคือเราต้องใช้สองทีมในการลุยนะครับก็คือรอบแรกเนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสนะครับรอบสองเนี่ยผมเจออาริมะเนี่ยคือเริ่มซีเรียสเนี่ยคือในแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมีการใช้พลังงานด้วยนะครับอาจจะใช้ห้าแต้มถึงสิบแต้มนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลุยด่านที่ยี่สิบเก้าก่อนนะครับนี่นี่คือทีมหลักของผมนะครับพลังอยู่ที่ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น นะครับแล้วก็ทีมที่สองก็มีเรียบร้อยแล้วมาดูกันว่าด่านเนี่ยมันจะยากขนาดไหนเอ อโอเคตอนนี้ผมจะ auto ออกนะแล้วผมก็จะทำการปิดไอตัวนี้ก่อนนะเพราะว่าไอตัวเนี้ยมันโหดร้ายไงไอจูโซเนี่ยมันโหดร้ายเกินไปนะผมไปทำให้มัน weak นะแล้วผมจะเอาจูโซโต้กลับโปกเหยียบเข้าไปก่อนเลยหนึ่งทีแล้วก็เหยียบเข้าไปอีกหนึ่งทีแล้วก็เหยียบอีกหนึ่งทีให้มันติด weak โอเคตอนนี้เขาติด weak เป็นเรียบร้อยนะและจูโซผมก็เข้าไปไล่ป่าหนึ่งทีงานป่าแรงจัดตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลืออย่างละครึ่งหลอดนะแล้วก็โดนฝั่งตรงข้ามป่าสวนกลับมาเหมือนกันนะฟึบแล้วฝั่งตรงข้ามก็หวยตัวนี้โกงนะตัวนี้มันเก่งนะโอเคเดี๋ยวผมจะเหยียบให้ติด weak อีกนะตอนนี้ไม่มี weak แล้วนะแต่ผมจะพยายามทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันตายให้เร็วที่สุดนะโอเคเดี๋ยวผมจะเอาจูโซปาดไปอีกหนึ่งทีนะปึ๊บโบเหยียบเข้าไปก่อนหนึ่งทีนะครับแล้วก็ได้เวลาครับปึ๊บรีเสของผมนะครับบุกเข้าไปเกือบตายนะโอเคคาเนกิน่าจะปิดฉากได้นะโอเคเรียบร้อยเนี่ยตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่เพียงสองตัวเท่านั้นนะครับจูโซก็เข้าไปไล่ปาดแล้วก็โทกะเข้าไปไล่เหยียบเนี่ยแล้วก็ได้เวลาครับฝั่งตรงข้ามปาดสวนกลับมานะเป็น skill counter แล้วจูโซผมก็ปาดอีกหนึ่งทีเย้ map แรกก็ไม่เท่าไหร่นะโอเคมา map ที่สองนะ map นี้แหละที่เราจะได้เจอกับอาริมาเนี่ยผมจะต้องหวดอาริมานะโดยการใช้คางูเนะไปก่อนเลยนะฟึบเข้าไปหนึ่งทีโอเคแล้วก็จะทำให้อาริมาติด weak แต่ว่ามันคาเนกิผมมันไม่พอไงโอเคเอาจูโซมาก็ได้ปุ๊บเข้าไปหนึ่งทีนะภาวนาให้อาริมาตายเย้ผมไม่อยากเจอกับอาริมานะเพราะมันเป็นธาตุแสงไงเออมันเป็นธาตุแสงผมไม่มีธาตุมืดมาหวดมันนะครับไม่งั้นคือมันจะติด weak ยากไงประเด็นอะ อ่ะตอนนี้มอนแล้วก็เหลือแค่สามตัวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการนะครับเอาจูโซป่าเข้าไปนะครับแล้วก็โทกานะครับแล้วก็โทกาอีกหนึ่งทีแล้วก็โทกานะให้มันติด weak ให้หมดนะนี่จูโซผมปาดแรงนะปูก็โทกาเหยียบเข้าไปอีกหนึ่งทีแล้วก็เหยียบเข้าไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ได้เวลาฟึบจูโซฟึบฟึบหูเรียบร้อยครับตึงจ้าทีมผมมันตึงเกินต้านนะครับทุกคนเออมึงงาตึงจัดเย่จูโซผมตอนนี้ห้าดาวเรียบร้อยนะเพราะว่ามันก็เลยแรงนะเพราะมันห้าดาวนะนี่งานผมก็ได้ของมานะอันนี้คือหลังๆคือจำเป็นนะไอคิตตันขอบเขตเนี่ยเอาไว้ทะลวงความสามารถส่วนใครเงินหมดนะไอหมีแดงๆเนี่ยเอาไปขายได้นะโอเคเดี๋ยวผมจะลุยถึงด่านสามสิบนี่เป็นไงได้เพชรห้าร้อยครับด่านสามสิบแต่ว่าเราได้เจอนกฮูกตาเดียวกับอาริมะไงประเด็นแล้วทีมมันโหดจัดเลยนะรอบที่สองเจอโหยตัวนี้ผมโคตรเกลียดเลยมันคือมันตีหมู่ไงเออมันตีหมู่มาดูกันว่าอ่ะรอบนี้นะใช้สิบพลังงานนะผมบอกแล้วนะใครที่จะลุยนะให้เตรียมพลังงานมาเยอะๆนะประมาณหลักร้อยอ่ะเตรียมพลังงานเป็นหลักร้อยอ่ะเพราะว่ามันลงได้ยาวๆนะเราสามารถทำการ auto ได้นะแต่ว่าถ้าตัวละครมันโหดเกินไปผมว่าอย่า auto ดีกว่านะกดมือนะตอนนี้เหมือนผมเนี่ย <laughs> เหมือนผมเนี่ยงานนี้งานเข้านะเพราะว่าคาเนกิผมมันไม่พอนะครับที่จะทำให้อาริมาติด weak นะครับมา ก็คือผมก็ต้องรีบเก็บอาริมาก่อนนะแล้วก็มาเก็บนกฮูกต่อนะครับแต่ว่าประเด็นคือฝั่งเขานะมีทั้งลิเซ่แล้วก็มีโทกะนะคือสองตัวนี้มันมันป่วนดีนะมันป่วนแบบว่ามันตีหมู่มันไล่ตีดีนะครับอ่ะแล้วดูเห็นหัวอาริมามันหัวแรงจัดเลยนะเออฟึบโอเคดูเลย ดูดิดูดิโอ้โหมันหัวแรงจัดนะแล้วก็นกฮูกก็หัวแรงอีกนะแล้วตอนนี้คือเรียบร้อยแล้วคาเนกิผม เกือบ weak เกือบ weak ตอนนี้เกือบ weak โอ้โหแล้วไม่มีอีก ให้ตายแล้วโอเคโอเคตอนนี้ผมทำให้ อาริมาติด weak ได้แล้วนะเดี๋ยวผมจะเอาโทกะมา weak นกฮูกต่อนะไม่งั้นผมโดนนกฮูกไล่หัวแต่ผมเอาจูโซเข้าไปสักหน่อยดีกว่าเพื่อมันจะปิดได้ปึ๊บโอเคโอ้ย
ดีนะเอาโทกะไปเหยียบก่อนไม่งั้นอาริมาไม่ตายนะโอเคจูโซผมได้ไล่ฟาดนะครับจังหวะนี้แล้วก็โทกะก็ได้ไล่ถีบต่อโอเคฝั่งตรงข้ามเหลือแค่เพียงสองตัวครับจูโซเข้าไปไล่ป่าต่อนะครับเหลือแค่น้องฮุกตัวเดียวนะครับโทกะเข้าไปไล่ทีมนะครับแล้วก็ได้รับปิดฉากด้วยจูโซฟุบฟุบฟุบแย่ แย่ คิดว่าจะไม่ไหวซะแล้วโอเคฝั่งตรงข้ามพลังเริ่มเยอะนะตอนนี้พลังสี่แสนเลยนะผมจะต้องรีบทำการปิดฝั่งตรงข้ามก่อนนะโอเคผมเอาคังเนฟาดเลยนะแล้วก็ฟุบคาเนกิมาฟุบฟุบโอ้โหตีไม่เข้าตีไม่เข้านะขนาดคาเนกิผมปั้นสุดเลยนะครับตัวนี้บุกโอ้โหคังเนยังไม่เข้าไม่ถึงครึ่งหลอดด้วยนะครับต้องไล่ต่อยไล่ต่อยนะครับฟุบมาครับฝั่งตรงข้ามป่าสวนกลับมานะดีนะฝั่งตรงข้ามมันโดน weak ไปนะครับแล้วก็ผมจะเอาลิเซตนะเพราะว่าลิเซตเนี่ยเป็นตัว damage เดี่ยวที่แรงเหมือนกันนะโอ้โหงานเข้าแล้วกดคาเนกิผิดให้ตายสิบ้าเอ้ยมา ภาวนาให้มันตายก็พอนะครับ แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าตายนะเพราะว่าคาเนกิผมมันติด weak ไงถ้าคาเนกิไม่ weak เนี่ยคิดว่าน่าจะไหวอยู่ดูดิดูดิเห็นปะคือเรามีโอกาสที่จะ weak จาก skill มันเยอะนะครับดูเห็นปะเนี่ยเนี่ยเรียบร้อยเลยจูโซผม weak นะครับงานเข้าแล้วนะจังหวะนี้นะ อืมต้องคางูเน่นะครับแล้วก็คาเนกินะครับแล้วก็ โอเคมาบุกเรียบร้อยยาปุ๊บแล้วเข้าไปไล่หัวต่อนะปุ๊บแล้วก็เข้าไปไล่ทีนะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะฟุบแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมันก็ยังตีหมู่ไงเดี๋ยวมันตีแรงด้วยนะเออดูมันตีคาเนกิผมจะตายให้ได้นะ <laughs> คาเนกิผมแทบตายนะครับจังหวะนี้นะครับโอเคปุ๊บเดี๋ยวผมเอาจูโซไม่รู้จะปิดฉากได้ไหมนะแต่ก็โอ้โหตีไม่เข้าเลยนะครับตีแทบไม่เข้าเลยนะดูดิตึงนะแล้วมันไม่มีตัว weak ไงประเด็นอะตอนนี้มีแค่คาเนกินะครับ แต่อย่าเพิ่งตายนะโหเรียบร้อยคาเนกิ weak งานเข้าแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นนะพี่ชายใจเย็นนะพี่ชายผมนะผมฟาดก่อนเลยนะจังหวะนี้นะแล้วก็เอาสอง แล้วก็ริเซแล้วกันมา ปึ๊บไปบากเข้ามาอย่างนี้โอ้โหคางเนไม่เข้านะ ไม่เข้านะตึงจัดนะฝั่งตรงข้ามนะแล้วมันไม่ weak ไงแล้วประเด็นถ้าเราโดนชุดนี้หืมคาเนกิตายนะครับ ดูดิโอ้โหเรียบร้อยนะครับคาเนกิผมตายนะครับแล้วเลือดมันกลับมาเต็มหลอดไงโอ้โหแล้วตอนนี้คือแบบไม่มีตัว damage เดี่ยวๆนอกจากริเซแล้วนะครับที่มันแรงๆนะเดี๋ยวผมเอาแบบอย่างละสามดาวไปไล่หัวไปเลยเดี๋ยว แบบเอาสุดเลยมาดูว่าจะตายไหมนะฟุบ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 โอเคไปต่อฟุบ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 โบเข้าไปอย่างทีแล้วมันไม่ weak ด้วยไงประเด็นอ่ะเออโอเคตอนนี้มัน weak มันเรียบร้อยนะไปเลยครับปากเดี่ยวเข้าไปนะครับแล้วก็ได้เวลาไปไปดีไปดีไปดีตอนนี้ผมเอาตัวแบบ damage เดี่ยวๆแรงๆอย่างริเซมาหวดอย่างเดียวนะมันจะตายไหมมาดูแล้วมันจะตายไหมปุ๊บโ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 อเคเลยเหรอเย่ เย่คุ้มค่ากับห้าร้อยเพชรของเราหน่อยนะค่อยคุ้มค่ากับห้าร้อยเพชรหน่อยนะเออมันต้องแบบนี้หนูฟุบมา เรียบร้อยเนี่ยเราได้มาแล้วนะห้าร้อยเพชรนะผมก็ได้ทำการรีวิวโหมดใหม่ทุกคนได้รับชมมันจบแล้วนะคือพยายามปั้นทีมหลักให้ถึกๆเนี่ยแล้วก็ปั้นให้เก่งๆแล้วมาลุยได้เลยนะครับก่อนที่มาลุยนะครับอย่าลืมเตรียมพลังงานไม้พร้อมเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบนะครับอย่าลืมส่ง N X ของเราไปสองล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม